เฮ้ย
แปลกๆโดนยิงสองคนก็คนละนัดก็ตายเลย
เฮ้ย เฮ้ย
Fast I am. I'm fast as fuck, boy.
แปลกๆเลยมึง
One enemy remaining.
ไงแล้วกูแล้วกูโซโล่เลยมึงรออันนี้โยนนะครับอันนี้โยนจริงดูพี่น้อง
เฮ้ย
แปลกไหมกูว่าแปลกมากนี่เจมเอาให้
ฟิล์ม เฮ้ย
Another one, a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 nd another one.
เอาละแล้วกูก็ต้องเป็นตัววาง spike สินะในฐานะที่ smoke เกมที่แล้วมันทำหน้าที่ไม่ดีกูจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเว้ยถึงกูจะไม่ถนัด smoke ก็เหอะ
นี่เป็นไงการวางกูเฟี้ยวไหม
เฮ้ย
เฟี้ยว
เพื่ออะไร
เฮ้ยทำเฮ้ยเฮ้ยทำไมลอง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 ตายหนึ่ง ไอ้ตายตาย
เฮ้ย บุกทะลวง
ทะลวงทะลวง เอ๊ะ
หมาป่าบุกทะลวง
กูว่า
ตอนนี้แปลงร่างเป็นหมาป่าเดียวดายเดี๋ยวกูออกลามึงระวัง
ใช้ของทุกอย่างไม่ได้เฮียอะไรกับมันเลย
กูก็ไม่ได้เฮียอะไรเลย assist กูก็ไม่ได้
กูก็ใช้ทุกอย่างเลย
อะไรวะกูยิงเจ็ตไปเม็ดหนึ่งไงเฮียทำไมกูไม่ได้ assist
แต่เม็ดน้อยไป
อ๋อ Vandal back site
พลังให้หมู่เฮาเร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 า
เฮ้ยเชี่ยฟรีไม่สัตว์หกตัว
ไงแล้วกูแล้วกูโซโล่เลยมึงรอเก็บปืนจากกูเลยเจม เฮ้ยอือหือไอ้เกี้ยเอลโบเอลโบแม่งชีวิตก็ยิงกูเฉยจังหวะสมบูรณ์ไม่ขึ้น เฮ้ย เฮ้ย ไม่เป็นไรมันจะ full buy เราก็จะ full buy เหมือนกัน
อ่า
Can I borrow one dollar, uh, one skin?
อะอะไรนะ one Vandal skin
Yeah, bro.
แล้วมันมันขอ skin มึงอะ ร้านลองร้านลอง เดี๋ยวขอปืนกัน
ขอ drop กันเต็มเลยเฮียเจมส์ drop ดิ
ดรอปไปแล้ว
บอกไอ้เจมส์
ดรอปไปแล้วไง ดูพี่น้องโอเค
น้ำ
เฮ้ย
Three, two, one, go!
แปลกน้อง ทำไมน้องทำพี่อย่างงี้
One enemy remaining.
สวย ใส่กำลังโอ้ยเหี้ยมุมมึงไม่ค่อยดีนะมึงหยิกมากเลยไปเล่นห้องน้ำไหม ไปเล่นห้องน้ำทั้งคู่เลย เฮ้ยอะไรอะ อะไรคือไม่ใช่แค่เจมนะมันก็ยิงมึงไม่โดนเลยสักนัดหนึ่งมันเกิดขึ้นได้ไงวะ
ไม่รู้
กูยิงไม่โดนไม่แปลกเลยไอ้เหี้ย
มันมันก็ยิงมึงไม่โดนนี่แหละไอ้ที่กูอะไรอะอะไรอะคือแบบเลือดไม่ลดเลยอะแบบเลยอะเมื่อกี้เนี่ย
โดน โดนแค่นัดเดียวอะไอ้เหี้ย
เดินติดกำแพงแล้วด้วยนะสุดท้ายอะ
อืมกูก็เดินติดไอ้เหี้ยเจเหมือนกัน
อุ้ย อืม
Run
โอ้ย อย่าบัง
เฮ้ย
แปลกๆโดนยิงสองคนก็คนละนัดก็ตายเลย
เฮ้ย
ごめん、天内。俺は今、お前のために怒ってない。
เฮ้ย แปลกๆไปโดนยิงหัวทีละคนทีละคนเนี่ย
กูยิงเลน่าไปร้อยกว่า ไม่ตาย
นี่มันเกิดขึ้นได้ไงวะไม่ใช่ละทำไม
ไม่รู้ อันนี้โดนหนึ่งนะครับโดนหนึ่ง
โยน อันนี้โยนนะครับอันนี้โยนจริง เฮ้ยโอ้ยเนี่ยเพื่อนจับสวยเลยกูไปเอาปืนกัน
ไปแล้วหนึ่ง
เฮ้ยอ่ะ ไป ไปไปไป
หลังไม่มี
ไงแล้วกูแล้วกูโซโล่เลย อันนี้โยนนะครับอันนี้โยนจริง ดูพี่น้อง
เฮ้ย
แปลกไหมกูว่าแปลกมากนี่เจมเอาให้
ฟิล์ม เฮ้ย เมื่อกี้มันก็แค่แบบ แค่โยนเองไอ้เหี้ย
ยิงไม่โดน เขาเรียก reset ไม่ทันนะดิเมื่อกี้นี้ไอ้เตเลน่ากูให้คมนะก็ไม่ไม่คมมากแต่ก็ได้อยู่ก็
เก่งมากเพื่อน
เรียกว่าแปลก
เจ้าเลน่าฝั่งนู้นเอาอยู่นะทำเป็นเล่นไปมันให้หัวกูเม็ดเดียวอะ
ๆเอา มันไม่หัวทุกคนอะไม่เดียว
เจ้าเลน่าฝั่งนู้นเอาอยู่นะ
มันไม่หัวทุกคนอะไม่เดียว
โอ้ไอ้เหี้ย เฮ้ย ฟิล์มโดนคลาสสิก
ก็ส่งของอะมึงไม่เห็นแล้วกูยังยังไม่ถือปืนเลยเมื่อกี้กูโยนของจริงๆด่านนี้มันด่านกันไหม
เหรอ
จริง
แต่ที่กูไปดูมาไอ้เหี้ยด่านนี้ด่านบุกนะเว้ย
ใครๆก็บอกดัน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 กันนะ
อ๋อได้เพื่อน
ตาบอดเจ็บโอเค เฮ้ยเอ้ามันยิงมึงไม่โดนอีกแล้วอะไรวะ ไอ้แย่ไอ้เจมันตัวเคาน์เตอร์เกโก้เว้ยไอ้เหี้ยเกโก้มันยิงไม่โดนแม้แต่ แม่งแบบเลือดร้อยกว่าห้าสิบอะเต็มเปี่ยม
ไม่เจอ moment แบบตะกี้สองครั้งแล้วกูยังรอดอยู่อ่ะกูว่าไม่ใช่
เดี๋ยวกูมันหลอนเนี่ย
อยู่ขวา
กูกดฮิวทำไมวะลืมตัว
ในทุยในทุย
ที่นี่มันคมใส่กูอย่างวะ
เอ้าไอ้เหี้ยเลยเป็นกู
ที่หน้ามันคมใส่กูตลอดเวลาเลย
ต้องทำอะไร
เลน่ามันใช้ปืนนี้แสดงว่ากูต้องคมละ
กูเก็บปืนที่ไม่ควรเก็บมาเว้ยแต่ถาม
อืม
เฮ้ย
กูสนไหมไม่สนหรอกอีกรอบเหมือนเดิมเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูกล้าแล้วกูอันติ หามุมเท่ๆ
ไม่ใช่หามุมกันแฟงดีๆนะหามุมเท่ๆ
นี่
เฮ้ยดูเอเลสเราไป บี
อ้าว
เอ้ยไปเอบี
นี่ไงนี่ไงล่ะ
ที่อะไร
นี่เลยเจ็บ What บอสทวี
เฮ้ย เกือบไม่คม
แต่กูฆ่าได้แต่เกโกะ
คอยเก๊กโปเป็นแพ้ทางมึงไงเหี้ย อีเหี้ยอะไรเดี๋ยว
แกโก้มันเจอของแสลงว่ะของแสลงที่ชื่อว่าเฮียเจมอะไอสัตว์ที่ชื่อว่าที่ชื่อว่าเฮียเจม
โอ้
เฮ้ย
แปลกๆนะไม่มีคนเช็ค
เฮ้ย กูยิงไปเก้าเก้าไม่ตายไอสัตว์
ไม่เป็นไรเวลาเราเนี่ยเดี๋ยวเรากันพวกเราเดี๋ยวนึบเลยคอยดูโอเคบีมาแล้วมารัวเลย
ถอยถอยได้ไหม
เดี๋ยวกูให้คมมากกูให้คมชีวิตเลย พวกหลอกไว้ตรงนั้นกูคิดได้
เฮ้ย
กูอีกละ กู
โอ้
นี่แฟดไอ้ไงแฟดไกลหนึ่งทีกูเห็นเลยแกกำลังหันหน้ามา
อยู่ช็อตมาเลย อยู่ช็อตตัวท้ายอยู่ช็อต
กูให้นัดเดียว กูให้นัดเดียวเป็นไงผมไม่เกมเอาไม่เกม
คม
กูให้ตัวละเม็ดแหละตอนเนี้ยไอ้คมเม็ดเดียวไอ้ตอนนี้ตัวละเม็ดแฟดไกลได้อีกหนึ่งที
เก่งมากเพื่อน
ก็ ไปตายอีกหนึ่งแล้วกูเดินต่อด้วย ไปตายอีกหนึ่ง
เฮ้ย
แล้วกูเจออีก
Eco Killer ไอสัตว์เยโร่
โอ้ยโคอีกโคอีกโคคิวเลอร์แล้วอยู่เชียว
อีโคคี
แล้วกูปัดทุกหัวเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเก็บทัน
เก็บไม่ทันในควาย
นี่เหี่ยวพันเทีย
เฮ้ย
โอ้โห ป๊อปฟับ
<laughs> แต่นี่แนว นี่
โอ้ยมันกองหันตากอะเออสวย โอ้โหดีนะมันแฟด เออสวยโอ้โหเรียบ
กูให้หัวละเม็ดอะมึงว่าไงอะ
เช็ค ยังงงอะเด็ไว้เฮียเล่นออฟแล้วงงอะเด็เจ็ดก็เล่นออฟไอ้เฮียแต่เป็นออฟ
สวย
โอ้ยกูโดนยิงกูโดนยิงกูโดนยิงกูแฟดด้วย
เฮ้ยโอ้โหแล้วกูตกมากูตกมา <coughs> ตอนแรกยังเรียงกันอยู่มันสามหนุ่มสามมุม
แต่สกอร์มึงก็เรียงกันนะสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่อ่ะแค่แบบกูเก่งคนอื่นนิดหน่อยอะโดดเลยเด็
One enemy remaining.
เฮ้ย
Spike down A.
จีจีเหรอ คุยไม่ได้ติดเลย
เอาว่า ชิวจัดไอ้เหี้ยมันชิวเกินไปปะวะ
ในที่สุดกูก็มีแอซิด
<laughs> แต่เหี้ยเจแม่งยิงแต่เกโก้คนของจริงนะเว้ยอันเนี้ย
ไอ้กูแม่ง กูไม่ได้เลยหัวชีวิตแม่งแบบเศร้าอ่ะ
เหี้ยของ ของแสลงไอ้สัส